สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียม หนองเล็งทรายครับ เทศบาลตำบลแม่ใจ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาครับ หลังจากที่ตะวานี่หมู่เฮา หนองเล็งทราย เอฟ ซี นะฮะ แล้วก็สองลม Soccer School แล้วก็ อ่า เอส ที เอ็ม Academy ครับ บ้านสันต้นม่วง ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่งนะฮะ รอบเกาะกล่องดินหน้าสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็เป็นกิจกรรมเล็กๆครับที่ทาง โค้ชบอมกับโค้ชเก่งรวมกับอัน G-Folk ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจัดให้ละอ่อนได้มาออกกำลังกายนะฮะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ สมาชิกได้รู้จักหนองเล็งทรายมากขึ้นครับโดยกิจกรรมเฮาใจ ชื่อว่า Run Day Soccer Kids นะฮะหนองเล็งทราย สี่จุดห้า กิโลเมตรครับก็เป็นการ วิ่งนะฮะ สี่จุดห้า กิโลเมตรก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่อบอุ่นมีความสุขนะฮะแล้วก็สนุกสนานเด็กๆก็ได้ รางวัลไปนะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะที่สนับสนุนกิจกรรมของเฮาบ่ว่าจะเป็นตั้งอำเภอบ่ว่าจะเป็นตั้งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายผู้ปกครองทั้งสามทีมนะฮะแล้วก็ สนับสนุนต่างๆในเรื่องของน้ำดื่มบริษัทนิ่มซิเซ็งนะฮะแล้วก็ ผู้ปกครองแห่งหลายๆคนที่สนับสนุนของรางวัลมาให้ละออนตัวก็ ถือว่า ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับกิจกรรมใครอยากรู้บรรยากาศเป็นจะได้ก็ย้อนไปดูในคลิป ก่อนหน้านี้ได้ครับวันนี้ครับกิจกรรมของหมู่เฮาก็เป็น G โฟร์ Football เหมือนเดิมครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็ ทางทีมหนองเล็งทราย เอฟ ซี ของเฮาก็เริ่มจะมีการ ฝึกทักษะ ฟุตบอลให้กับละออนตอนนี้เริ่มเข้มข้นมากขึ้นครับสังเกตจากการ ร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นสันต้นม่วงนะ เอส เอ็ม Academy หรือว่าจะเป็นสองล้มนี่ก็ เริ่มเซตระบบการซ้อมการลงทีมของละออน ให้พร้อมกับการ ในการจัดการแข่งขันรายการต่างๆที่จะมีในอนาคตนี้ เริ่มพัฒนาขึ้นเยอะแล้วนะเพราะฉะนั้นหนองเล็งทราย เอฟ ซี ของเขาก็ต้องขยับตัวตามฮื้อตันนะฮะเพราะว่า ทีมน้องใหม่อย่างหนองเล็งทราย เอฟ ซี ของเขาก็รวมตัวกันยังได้บ่ครบปีเตื้อก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะฮะ แต่หลังจากนี้ก็คงจะมีการ รวมสมาชิกเข้ามาร่วมกิจกรรมให้มากขึ้นนะก็ฝากประชาสัมพันธ์ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะใครสนใจอยากจะให้ลูกหลานที่ อยู่ว่างๆนะบ่ฮู้ว่าจะ ไปออกกำลังกายไปแอลที่ไหนก็เอามาฝากไว้กับอ่า G โฟก ได้ครับกิจกรรมฟุตบอลของเขาก็มีกิจกรรมอยู่สองวันครับรุ่นอายุสิบถึงสิบสองปีนะก็คือมาซ้อมในวันเสาร์อาทิตย์นะเวลาแปดโมงถึงสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงโดยประมาณนะก็เนี่ยยังเขายัง
เอ้เข้าเลยครับ
หนึ่งเท่านะโอเค อ่าอย่างตั้งหลังนี่ครับเขาก็เป็นการซ้อมเตรียมที่จะไป อุ่นเครื่องกระชับมิตรนะที่ สองล้มซ็อกเกอร์สคูลนะในวันที่สองหกวันเสาร์นี้ครับทางสองล้มก็เชิญหนองเล็งไซ เอฟ ซี นะไปร่วมกิจกรรมเป็นอ่า friendly match นะครับเป็นบ้านโซ่ครับสองล้มอ่าเปิ่นจัด friendly match กันนะครับแล้วก็เชิญหนองเล็งทรายเข้าไปร่วมตัวก็จะมีรุ่นสิบ สิบสองแล้วก็สิบสี่ปีครับที่หนองเล็งทรายจะอ่าปาสมาชิกไปร่วมกิจกรรมตัวนะก็ถือว่าเป็นการสร้างเครือข่ายนะหลังจากที่สองล้มเปิ่นก็มาร่วมกิจกรรมการวิ่งกับหมู่เฮาแล้วนะเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนี่เฮาก็จะไปอุ่นเครื่องกระชับมิตรกันนะ ส่วน รายการอย่างเป็นทางการที่เฮาจะเริ่มขึ้นใน ปลายปีนี้ก็มีสองรายการครับนั่นก็คือเป็น หนองเล็งทรายยุทธลีกครั้งที่สองของเฮาครับก็ตั้งใจไว้ว่าอยากจะจัดเป็นครั้งที่สองก่อนสิ้นปีนี้ ทีมไหนสนใจอยากเข้าร่วมก็เข้ามาได้ครับรุ่นแปดปีสิบปีสิบสองปีสิบสี่ปีนะฮะ ทั้งหมด แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ทั้งสี่รุ่นนี้ก็อยากจะจัดให้เกิดขึ้นใน หนองเล็งทรายยุทธลีกครั้งที่สองให้ได้นะส่วนวันเวลานี่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบแผมกำครับเพราะว่าตอนนี้ ยังมีการเช็คตาราง ยังบ่ลงตัวเตื้อนะฮะก็ คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้ครับ ในการรับสมัครแต่ละรุ่น G โฟ จะ จำกัดจำนวนทีมในการแข่งขันรุ่นละสี่ทีมต่ออันนะครับอขออนุญาต ฝากโค้ชบอมไว้เลยครับว่าขอ รุ่นละสี่ทีมนะเจอกันหมดเอาที่หนึ่งที่สองมาชิงกันเพื่อ คัดเลือก แชมป์ในแต่ละรุ่นของหนองเล็งทรายยุทธคัพนะ ก็เป็นการ จัดกิจกรรมเริ่มต้นในการเซตระบบของการแข่งขันหนองเล็งทรายยุทธลีกครั้งที่สองนะฮะก็ทีมไหนสนใจก็ จอง พื้นที่มาได้เลยครับตอนนี้ดีแน่มี สองล้ม หนองเล็งทราย สันต้นม่วงสามทีมยืนครับแต่จะเป็นรุ่นไหนพ่องครบบ่ครบรุ่นนั่นก็เดี๋ยวไปว่ากันครับอ่าครับ โอเคเยี่ยมมากอ่า ก็ ถือว่า เดี๋ยว หนองเล็งทรายยุทธลีกครั้งที่สองก็คงจะมีความมันแล้วก็ความสูสี อันทีมแต่ละทีมที่เข้ามาร่วมกันน่าจะสนุกสนานอ่าตามที่ G โฟ ตั้งใจไว้นะแล้วก็แถมรายการหนึ่งเป็น ฟุตบอลเยาวชนลีกลากหญ้าจังหวัดพะเยาครับซึ่งอันนี้จะเป็นลีกแบบเย้าเยือนนะจะมีทีมไหนสนามไหนที่เขาจะได้ไปเยือนพองอ่ะเดี๋ยวรอติดตามจากสองลมซ็อกเกอร์สคูลครับโค้ชบอมผู้จัดนะ ผู้จัดหลักในรายการนี้ก็คงจะได้แจ้งข่าวมาให้เขาครับ สามหนึ่งแล้วนะ อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไป อ่า entertain ละออนก่อนนะฮะสำหรับทีมหนองเล็งซ้ายรุ่นสิบปีสิบสองปีแล้วก็สิบสี่ปีที่แน่ๆนี่เขามีอยู่สามรุ่นละเดี๋ยวเขาจะเข้าร่วมกิจกรรมกับอันบ่ว่าจะเป็นหนองเล็งซ้ายยุทธลีกแล้วก็ อ่า ฟุตบอลเยาวชนระดับรากหญ้าจังหวัดพะเยาสองรายการนี้หลักๆที่หนองเล็งซ้ายจะเข้าร่วมครับถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจละออนตัว ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองคนไหนสนใจอยากป้าลูกป้าหลานมาร่วมกิจกรรมก็เชิญได้ครับเสาร์อาทิตย์แปดโมงถึงอ่าสิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมง ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะ มาฝึกที่นี่ครับก็ขอเน้นย้ำนะครับขออยากจะเป็นละออนที่ยังบ่ได้ อยู่ทีมที่มีสังกัดแล้วนะฮะก็ถ้ามีสังกัดแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์อ่าบ่ยังบ่ฮับอ่าสมัครมาเป็นสมาชิกหนองเล็งซ้ายเตี้ยนะอยากจะได้เป็นสมาชิกที่บ่มีสังกัดนะฮะเขาจะได้ฝึก ปั้นกันตั้งแต่แรกแล้วก็อันเซตระบบนะฮะ ก็ฝากตัวนะฮะมาเป็นหนึ่งในสมาชิกหนองเล็งซ้าย เอฟ ซี ของเราได้ครับรุ่น สิบปีอ่าสิบสองปีแล้วก็สิบสี่ปีหรือว่าถ้าเกิดมีเด็กๆอายุบ่ถึงสิบนะฮะแปด เก้าปีก็มาได้ครับตอนนี้เขายังบ่มีรุ่นเล็กเตี่ยถ้ามีสมาชิกสนใจมานักเดี๋ยวหนองเล็งซ้าย เอฟ ซี เขาจะขยายรุ่นเล็กลงไปแห่งหนึ่งรุ่นรุ่นบ่เกิน แปด เก้าปีเอาไว้ร่วมกิจกรรมกับอันสองลมกับสันต้นม่วงได้นะก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ